ชิงที่ชาเต้นขาเสือมีหัว
เป็นเสือเป็นเสือแก้ว
ใส่หัวเสือเลยโอ้โหแล้ว
จำท่าได้ไหมท่าที่เดินเป็นเสือแบบมันน่ากลัวไหมตอนนั้น
ดีด
โอ้ในนี้ด้วยความดีดเจอยาขยันเข้าไป
ครึ่งเม็ดเท่านั้น
โอ้โหจำได้ไหมท่าเสือที่เราเดินมานั้นเนี่ย
ทั้งที่มีหน้ากากนะแต่หน้าอะไร
ทำเสียงด้วย
ทำเสียงด้วยแล้วใครจะไม่ได้ยินนะมันอยู่ในหน้ากาก มันเอายุคทำดีดพอถอดหัวเสือเสร็จแม่มาเจอม้าอีกเป็นม้าอีก
เอาแย่ขี่ม้าเอาม้าใส่หัวต้องเต้นอย่างเงี้ย
ไอหัว ร้องเองอีก
โอ้โห นี่ สวัสดีครับผมนายจี๊ดชาแนลครับวันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งตำนานตลกคาเฟ่ที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วผู้ชายคนนี้ครับบุคคลไม่ธรรมดาครับพ่อใจแอนเชิญยิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ดิงติ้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 ง
นี่อะไรนะ
แทม
นี่ซาว
มันจะมีดนตรีตรงนี้แล้วก็สูบหน้าพ่อสวัสดีครับพอดีเงี้ยแล้วก็มีชื่อขึ้นใจแอนเชิญยิ้ม
อ๋อขอบคุณมากที่ทำให้กระจ่าง เขาเป็นใคร
เขาภรรยาผมเอง
นายจี๊ดอ๋อนี่
พ่อจำหนูไม่ได้เหรอ
นี่จี๊ด
จี๊ดอ๋อนายจี๊ด Channel
ชีวิตพ่อตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยดีกว่าแรกเริ่มเดิมทีพ่อเป็นคนจังหวัดอะไร
21นี่โบสถ์เลยนะใครจะถามแน่เนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยนี่มันคือมันสองคนแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
คือรายการผมจะมั่วนิดนึง
ได้มาเอาละมึงสนุกแล้วผมชอบที่อย่างไงมั่วๆอย่างเงี้ย
มั่วอย่างนี้
ชอบมาก
เอาว่าพ่อเกิดเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไร
เกิดจริงๆแล้วจันทบุรีเพราะลิเกเนี่ยไปปิดวิกที่ไหนต้องไปอยู่2 ปี 3 ปีแล้วแต่เราเกิดที่นั่นลกลากฝั่งที่นั่นเลยอำเภอน้ำเชี่ยวเมื่อก่อนชื่อเชี่ยวชาญแค่นั้น
ก็ยังไม่ได้ชื่อใจแอน
ยังเมื่อก่อนเขาเรียกไอ้ตายไอ้แว่นไอ้อ้วนหนูหลายชื่อ
ตอนนั้นเล่นลิเกเป็นตัวอะไรพ่อ
ก็เสนานี่แหละถวายบังคมพระเจ้าค่ะพอ
เราจันทบุรีเรามาอยู่เป็นเล่นเป็นอยุธยามันก็
ยังฟังก่อนดิ ทำไมต้องนำไปอ่ะเหมือนมันรู้ประวัติเลยเนี่ย
ไม่ใช่กันสะกิดหูเสนาก็เลยทักไปก่อนมันไปคนละที่เลยเพราะจันทบุรีไปบุรีรัมย์นี่มันคนละโยชน์เลย
คือลิเกปิดวิกเข้าใจคำว่าปิดวิก
ผมเข้าใจปีนี้ก็คืออยู่แต่ละที่เป็นแล้วแต่ว่าตรงไหนอยู่ได้นานก็คือตรงนั้นคืออุดมสมบูรณ์หน่อยก็อยู่นานหน่อย
ถ้าคนดูเยอะ คณะหอมหวนสี่เขาจะมีหอมหวน1หอมหวน2หอมหวน3หอมหวน4
นี่ถือว่าพ่อเป็นยุคหอมหวนรุ่นแรกๆเลยป่ะเนี่ย
โอ้โหต้นตระกูลเลยหัวหอมเลย
หอมหวน
เอาคนจริงๆก็หลวงตาหอมหวนน่ะเป็นตาเลยนะ
เป็นตาแท้ๆเลย
ตาแท้ๆก็เป็นพี่ชายของยายอ่ะ
ตาแท้ๆเป็นพี่ชายของยาย
ก็เป็นตาแท้ๆแบบเขาเป็นพี่ชายของยายแล้วก็ต้องเรียกหอมหวนว่าตาหลวงตาหอมหวนถูกต้องไหม
พี่ชายของยายเรียกตาเหรอ
คือเราเรียกยายโอ้โหนี่ยังจะเสียเวลาตรงนี้เนี่ย พอเล่นบุรีรัมย์ก็ตอนนั้นก็ยังเรียนหนังสืออยู่อนุบาล2อนุบาล3อะไรก็ว่ากันไป
พอเล่นลิเกไปด้วย
ย้ายมาอยู่โคราช
เอาอีกแล้ว
อีก2 ปีมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพไม่ไหวแล้วเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 เชื่อไหมสอบได้ที่1ตลอดทุกวิชาทุกวิชาสอบได้ที่ 1ตลอด
ตอนนั้นพ่อเป็นคนเรียนเก่ง
เก่งมากแล้วพอขึ้นป.5 มันมีวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมมา
ครับ
แล้วเขาเอาคนเก่งมารวมในห้องเดียวกันสู้เขาไม่ได้สอบได้ที่11โมโหแต่จริงๆมัน1
ครับ
2 ตัวนะสอบได้ที่11 ออกเลย
หนึ่งในหนึ่งอ่ะมันหายากนะ
ไม่
ไม่เอาไม่เอาโอเคไม่เอาพ่อบอกผ่านได้เลย
แล้วก็ออกเลย
ออกมาจากโรงเรียน
ออกป.5 และไม่ได้ใบสุทธิไม่ได้อะไรเลยออกจากโรงเรียนมุ่งตรงสู่โคราชเลยลิเกปิดวิกอยู่โคราช
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พ่อที่แบบเล่นลิเกมาเล่นลิเกจริงจังเลย
ป.1 7 ขวบป.2 8 ขวบป.3 8 9 ป
โหไล่นานเลย 10 ขวบอ่ะ
11 ขวบ
โอ้โห
เสีย
เป็นปีเดียว
ตกเลข
ป .5 ป.5
ไม่เอ้ย
5
11 ขวบ
11 ขวบมาอยู่โรงลิเกเลยอ้าวตั้งหน้าตั้งตาอย่างเดียว
อันนี้คือเล่นจริงจังเลย
จริงจังเลยอยู่ในโรงลิเกแต่ยังไม่เป็นลิเกนะ
ก็ยังเป็นเสนาอยู่
ยัง เอ๊ะทำไมรู้ก่อนเนี่ย ทำไมเขาชอบรู้ก่อนน่ะ
ไม่ใช่
นี่
ก็เมื่อกี้ตอนพ่อเราบอกว่าอ๋อเล่นเป็นเสนา
เขาหมายถึงว่าก็ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเล่นลิเกเลยนี่กำลังเพิ่งเริ่มไปเล่นลิเก
ยังไง ยัง
อ๋อ
จะไปเป็นได้ไงล่ะ
โอเค
เครื่องหนัง
อ๋อตีกลองตุ้มปะตุ้มตุ้มตีตีตี
ทีหลัง
ไม่ใช่จังหวะนี้
พ่อดื้อเหมือนกันนะ
ไม่ตรงข้อมูลเขาก็ต้องขัดเนี่ย
อ๋อ
ต้องขัดไง หลังจากนั้นนะเขาก็ขาดเสนา
เอามาแล้ว รอฟังเลยนะโอ้โห
ขาดเสนา
เห็นป่ะสุดท้ายก็ได้เป็นเสนา
ตื่นเต้นยังไง
นี่
อ้าว
อ้าว
ศิลปินเริ่มต้นจากเสนาไม่ใช่อยุธยาเสนาเลยอำเภอเสนาเลย ยังงงอยู่คนจังหวัดอะไรเนี่ย
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ถึงว่าเนี่ยไม่รู้อำเภอไม่รู้อะไร
ไป ไม่รู
หนูรู้อำเภอเสนาอยู่ในอยุธยาแต่มันไม่เกี่ยวกับพ่อเล่นเป็นลิเกไงพ่อเล่นลิเกเป็นบทเสนาพ่อไม่มันเป็นบทอยุธยาไม่ได้
้
มันเป็นมุกจี๊ดมันเป็นมุกเสนาอยุธยา
พ่อดุทำไมอ่ะ
นี่ไงนิสัยตัวปูไง
ตัวบูแบบนี้ต้องตวาดเอาให้อยู่
พอเสร็จปุ๊บถวายบังคมเลยค่ะ
พูดไม่ออก
หน้าเวทีครั้งแรก
คือ ตื่นเต้นเหรอพ่อ
ตื่นเต้นสิปะโถ คนนั่งดูอยู่แล้วไม่เคยเล่นน่ะสั่งทหารเคลื่อนพลไปแล้วไอ้นี่ยังพูดไม่จบเลย
เขาต้องช่วยเหมือนเขาช่วยเราแล้ว
เหมือนช่วยเราเลยเขาตัดมุกเลย
เป็นมานานไหมเสนาเนี่ยพ่อ
ก็รักษาไม่หายแล้วทีนี้ก็ต้องเป็นมาตลอดเลย
โอ้โหตายแล้วอย่างนี้แล้วต้องติดตัวไปตลอด
ติดตัวตลอดเลยยัน
เราพยายามหาหมอหรือยังว่าเฮ้ยถ้าเราจะรักษาให้มันหายจริงๆ
รักษาเสนาเนี่ยนะ นี่เขาเข้าใจไหมที่เราเล่นด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่
คือมันเป็นมุกอีกอะไร
ไม่หนูก็พยายามฟังไงพ่อ
หลังจากนั้นก็เป็นเสนามาตลอดแล้วลิเกโคราชมันต้องเป็นงานสว่าง
ต้องบอกว่าลิเกทางตั้งแต่พื้นเพโคราชขึ้นไปในทางอีสานเนี่ยเขาจะเล่นกันตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้าสมัยก่อนนี้
โอ้โหสมัยก่อนลิเกเล่นสว่างแล้วงานเยอะมากของมนต์สี่เป็นลิเกลำเพราะแถวนั้นเป็นลิเกร้องเขาไม่เคยดูลิเกลำโอ้โหกวาดเรียบเลยงานดังมากของมนต์สี่ดังมาก
ครับ เพราะต้องบอกว่าหอมหวนสี่ไปดังอยู่แถว
อีสาน
อีสานโคราช
แล้วก็เล่นไปโอ้โหแล้วสมัยนั้นม้าเม็ดละ 10
ขี่ม้า
หมากินเนี่ย
ม้ากินก็คือยาเสพติดทุกวันเนี้ย สมัยนั้นมันคือยาขยัน
เขาเรียกยาขยัน
สมัยก่อนเรียกยาขยัน
โอ้โหดีสิอยู่อย่างสว่างเลยเป็นเสนาด้วยตีฉิงตีฉาบด้วยแล้วเมื่อก่อนที่เกเตะกันต้องใช้ค้อนเตะป้องทำหมดเลยข้างฉากเลยทำคนเดียว
เขาเรียกตี background สมัยก่อนลิเก
นั่นแหละ พอเตะกันไปปังเนี่ย
เหมือนหนังกลางแปลงนั่นเหรอพ่อ
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่มันเป็นเสียงมันช่วยได้ไง
เขาจะมีที่เคาะมั่งตบกันเลยว่าเฮ้ย อะไรเงี้ยโอ้ถ้าเกิดมีคนดูแบบนี้นะตลกไม่มีเกิด
อาจจะมีผมว่าน่าจะมีคนจำนวนอย่างเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 ล้านคนอะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นมิสเตอร์บีนนี่เกิดแน่
พ่อหนูเข้าใจ
เขาเข้าใจ
ไอ้ง่ายๆหนูเข้าใจไง
ตีฉิงตีฉาบเต้นขาเสือมีหัว
เป็นเสือเป็นเสืออย่างเงี้ย
ใส่หัวเสือเลยโอ้โห
จำท่าได้ไหมท่าที่เดินเป็นเสือแบบมันน่ากลัวไหมตอนนั้น
ดีด
โอ้ในนี้ด้วยความดีดเจอยาขยันเข้าไป
ครึ่งเม็ดเท่านั้น
โอ้โหจำได้ไหมท่าเสือที่เราเดินมาเนี่ย
ทั้งที่มีหน้ากากนะแต่หน้าอะไร
ทำเสียงด้วย
ทำเสียงด้วยแล้วใครจะไม่ได้ยินนะมันอยู่ในหน้ากาก มันด้วยความดีด
แล้วอินด้วยนะ
อินด้วยถ้าไม่ทำเสียงมันก็จะไม่อินเลยใช่ดอกอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำเสียงก็ ถ้ามันก็ไม่ออกอย่างเงี้ยอย่าง โดดไปล่างไปไล่เด็กมั่งไล่อะไรมั่งทั้งที่ให้ไล่กัดนางเอกแค่นั้นแหละแล้วพระเอกมาช่วยแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเลย
โดดไปข้างล่างไปเล่นกับคนดู
สนุก
ไม่รู้อ่ะ มันดีดนะ
โอ้โหนี่ก็ได้
สนุกแล้ว
สนุกเราเลย
โอ้ยมันสนุกพอถอดหัวเสือเสร็จแม่มาเจอม้าอีกเป็นม้าอีก
เอาแย่ขี่ม้าเอาม้าใส่หัวต้องเต้นอย่างเงี้ย
ไอหัว ร้องเองอีกแต่จริงๆเขามีคนพากย์เขาจะใส่ซาวให้
คือ แต่เราจะร้อง
ร้องแม่งเองเลย
เพราะว่าเพื่อให้มันดูสมจริงสมจัง
มันอินให้มันอิน
มันดีด
ม้ามันก็ต้องดีดอยู่แล้ว
ใช่
ผสมกับความเป็นม้าไปอีก
โอ้โห
เราก็
ไปเยอะ
โอ้โห โอ้โห นี่ ร้องเองเลย
ร้องเองเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้
อันนี้ไม่ใช่ผม
อุ้ยพ่อเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บนี่สักมันหัวเห็นไหม
โอ้โหนี่
อุ้ยตกใจจริงเนี่ย
ครูบาอาจารย์ช่วยยังไม่ทัน
พ่ออย่าเล่นอย่างนี้นะ
แสดงว่าช่วงอายุที่เป็นลิเกก็พ่อก็ผ่านอะไรมาเยอะเลยนะ
โอ้ย12 13 14 15มาเรื่อยเลยอยู่ของสี่
จุด แล้วเป็นจุดเปลี่ยนตรงไหนที่ทำให้พ่อได้มาเล่นตลก
เข้าโรงลิเกเอ้ยไม่ใช่เข้าโรงลิเกเข้ากรุงเทพ
อยู่ในโรงลิเกอยู่แล้ว
จะให้เป็นตลกจะไปเข้าโรงลิเก
เข้ากรุงเทพนฤพลหลานน้ำหวนตั้งคณะ
อ๋ออันนั้นผมคือคนที่ไปฝึกลิเกกับพ่อนั่นแหละ
ถูกต้อง
ครับ
ตั้งคณะยกทีมฮอร์โมนสี่เพื่อมาเล่นในกรุงเทพโอ้โหสง่างามแล้วพี่โน้ตออกมาเล่นกันนฤพลหลานน้ำหวนงานโคตรเยอะเลยพี่โน้ต
ไม่ได้ยินนะ
ยุคนั้นพ่อโนเขาใช้ชื่ออะไรในวงการลิเก
เขาเรียกไงยาวไอ้ยาว
สมัยนั้นนะ
ยาว
อ๋อตัวเขาสูง
สูงผมยาวผมยาวอย่างเงี้ยพี่โน้ต
แต่เขามา
โอ้โคตรฮา โอ้โหฮาจริงยอมรับเลยว่าเขาเก่งมาตั้งแต่ลงลิเกแล้วแต่พอพี่โน้ตมาดังตลกยุคอากาศมารวมตัวมีพี่โน้ตเชิญยิ้มมีสีหนุ่มมีสรายุทธสาวยิ้มพี่เป็ดเชิญยิ้มนี่คือเชิญยิ้มยุคอวกาศ
ครับ ยุคแรกเลย
ยุคแรกเลยที่บุกเบิกปั๊บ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 พี่เลรู้จักพี่เล
ครับ
ไอ้เฟิร์ดเนี่ย
ฝึกครับ
พี่เลเล่นลิเกอยู่คณะเดียวกันกับเรา
อยู่กับพ่อ
ใช่
ครับ
ไอ้เต่าเขาออกมาก่อนเพราะว่าตอนนั้นพี่สรายุทธตายที่โดนลูกหลงโดนยิงอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
พอตายปั๊บอ้วนเชิญยิ้มมาก่อนตีกอง
ครับ
ก็ขึ้นมาเล่นตลกขาดมือกองพี่โน้ตเขาก็เรียกเต่า มาตีกลอง
ครับ
เมื่อก่อนเป็นกลองสองหน้า
เขาบอกนะ
ตีกลองนี้ต่ำมันก็จำมุกไว้มันก็ต้องตกมุกเนี่ยใครเล่นมุกอะไรมันตกมุกเนี้ยโป๊ะโป๊ะมันก็จำมุกแม่นแต่นี่พออ้วนขึ้นเล่นตลกเต่าตีกลองพอเต่าตีกลองแล้วส่วนมากพี่สีหนุ่มจะขาดงานบ่อยจับไอ้เต่ามาเล่นตลกแล้วก็มีญาติพี่น้องเข้าไปตีกลองคนไอ้เต่าไปเล่นตลก
ครับ อืม ครับ
ก็ยังไม่ได้เต็มตัว
อืม
คาเฟ่ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับ
แต่นี่มันจำมุกแม่นจำมุกแม่นจำมุกแม่นมันก็เล่นได้เล่นตลกบ่อยเงินได้เยอะแต่นี่พอมาเล่นบ่อยๆมันจำมุกแม่นมาจำมุกแม่นปั๊บมี backup เพิ่มแล้วหลังจากนั้นซุปเปอร์โจ๊กนะซุปเปอร์โจ๊กเขามี background 4 คนโน้ตเชิญยิ้มเลยก็มี
ครับ
background 4 คน
ครับ
พอมี background 4 คนปั๊บเต่าก็ไม่ค่อยได้ตีกลองไม่ค่อยทำอะไร
ครับ
ก็มาบอกเลยตายมาเล่นตลกกันดีกว่า4 คนออกมามีเรามีพี่แอดมีพี่เล
ครับ
แล้วก็เต่า4 คน
ครับ
ใช้ชื่อตลกคณะพิษเลาะน้องเชิญยิ้ม
อ่า
โอ้โหครั้งแรกที่เล่นตลกใช่ไหมสั่นทั้งตัวเลย
พ่อจำได้มุกอะไรที่เล่นที่ครั้งแรกในคาเฟ่
ก็เราเอามุกของ คณะโน้ตมาจับตัววางตายคือหมายความว่าเฮ้ยพี่แอดตัวปูจำอ้วนไว้ตายจำพี่เป็ดไว้
อ่า
อะไรเงี้ยพี่เลจำโน้ตไว้เรื่องศึกหน้านางมีโจร
ครับ ครับ
มีพระเอกมีตัวปูนางเอกแค่นั้น4 ตัว
ครับ
ศึกหน้านางมาแย่งชิงนางเอกกันนั่นแหละเรื่องเฮ้ยคนดูชอบคนดูขำแต่ขึ้นครั้งแรกแล้วเหยียบกระถางแตกเลยเวทีมันเตี้ยกระถางก็จะประดับ
ครับ ครับ อ่า
เนี้ยสั่นด้วยความสั่นความกลัวความเก่ง ก้าวขึ้นไปทีวิเหยียบกระถาง
อืม
ร่วงแตกเลยโบ๊ะโดนตัดเงินเลยเล่นครั้งแรก
โอ้โหใจหายแวบเลย
ก็ไม่ใจหายก็เรามาตุ้มตามเองแล้วเราก็ไม่รู้มันครั้งแรกที่เล่นน่ะ
อ่า
ตื่นเต้นนะเนาะ
ครั้งแรกที่เล่นก็ช่างมัน
แล้วคนดูเยอะเพราะในยุคนั้นผมว่าคน้เต็ม
อุ ย โอ้โห
60,000ถึงไหมคนดู
คาเฟ่บรรจุคน60,000ไม่ใช่อัศจรรย์
ก็พอหุยเยอะแต่มันหุยจนน่ากลัว
คือคนเป็นเอางี้ดีกว่า20-30 ตัวเต็มดิ
คนเต็มอ่ะ
20-30 โต๊ะเราตีไปเลย ผมว่ามี600-700 คน
ไม่ถึง
20ก็โต๊ะละ10ตีซะ
โต๊ะละ10 30ก็ 300
ก็ 300 20ก็200
ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าถึง
มันจะไปถึงได้ไงก็คนมา2 คนนั่งแล้วเรียกนักร้องมานั่ง
อ๋อไม่ถึงโต๊ะหนึ่งไม่ถึง10 คน
มันไม่ใช่โต๊ะ
7 คนหมดทั้งงาน
น้อยไป อันนี้น้อยแหละคาเฟ่เจ๊งเลยถ้าอย่างนี้
อันนู้นก็ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็จะ
ประมาณ 80 คน
ฮะ
เยอะไป
80 80
80 คน
อ่า
ไปชอบอันนั้น ไอ้สอง ถือว่าประสบความสำเร็จครั้งแรกที่เล่นเลยพ่อ
คือคนดูเนี่ยมันสงสัยโน้ตเปล่าวะนะสงสัยตรงนี้
เขาคล้ายกันมาก
ของไหนนั่นเลย
สงสัยโน้ต
อ่า
ทีมแตกเหรอ
เออ
เอาไอ้นี่เป็นใครไอ้แว่นนี่เป็นใคร
ครับ
ไอ้อ้วนนี่เป็นใครอย่างเงี้ย
อ่า
คนมันฮาก็มันมุกเขาว่าไม่ฮาได้ไงมุกเขาหมดเลย
คือพูดง่ายๆว่าเขาจัดสรรมาไว้ให้หมดแล้วเรามีหน้าที่เล่นแบบเขาแค่นั้นเอง
เลียนแบบเขาแค่
คือพูดง่ายๆว่าตลกมันคือจำอวดแหละมันต้องเอาของคนอื่นมาเล่นก่อน
ถูกต้องที่คำว่าจำอวดเนี่ยมาจากนี่เลย
คืนหนึ่งกี่ที่ว่าตอนนั้นที่มีเล่นแน่
แน่ๆ12
โอ้โห เอาเวลาไปยังไงนี่
ล็อก พลิกล็อกน้องเชิญยิ้มมี12ที่ต่อคืน
ก็มันเลิกตี 4 ตี 5มันยังไม่ถึงได้ไงพระเดินบิณฑบาตยังไม่เลิกเล่นเลย
ก็ยังยืนทกนะเฮ้ยเขาอ่านอยู่
ก็ไม่รู้อ่ะ
ผม
ออกมาใส่บาตรได้เลยอ่ะ
คือผมแค่อยากรู้ว่าในยุคนั้นที่มันแบบ5 ตี 5 6 โมงแขกก็ยังนั่งกันอยู่อย่างนั้น
ก็เมา
กลับไม่ไหว
หยิบเงินหยิบทอง
ทำไม ไอ้ตรงนั้นพูดถูกใจทุกอันเลยวะ
เอ้าพอพูดถูกอะนี่เรื่องจริง
ตั้งแต่ แสดงว่าครั้งแรกของคำว่าพลิกล็อกน้องเชิญยิ้มนี่ประสบความสำเร็จเลยยุคนั้น
ประสบความสำเร็จเลย
แล้วทีมอยู่นานขนาดไหนพ่อกับคำว่าพลิกล็อกน้องเชิญยิ้ม
เล่น โอ้ยรู้จักภาพยนตร์บันเทิงมาก่อนหนังสือดังมาก
ครับครับ
นั่นแหละเอาไปลงหน้าปกหนังสือ
ลงเลยอ่ะ
แต่งตัวลิเกยืนลงหน้าปกอะลงหน้าปกอะ
โอ้โหคือคนเห็นทั่วประเทศอ่ะ
คือพี่หมึกดำเนี่ยกับพี่โน้ตกับพี่เป็ดเนี่ยเขาซีกัน
อืม
อ๋อ
เขาคงจะบอกกันว่าเชียร์ทีมน้องผมหน่อย
ครับ
โอ้โหเด่นเลยโอ้โหปกหนังสือภาพยนตร์บันเทิงพลิกล็อกน้องเชิญยิ้มมันก็ดังกันใหญ่เด็ก
ค่ะ
คนมันก็อยากเห็นอยากจะดูเพราะว่าหน้าพี่เลก็เหมือนพี่โน้ตมากเหมือนจริงๆจำผิดเลยแหละ
ก็คือคนก็จำผิดจำถูกแหละพูดง่าย คือกี่คนที่เห็นแล้วแบบจำได้ถ้าเป็นจำนวนอ่ะ100 คนถึงไหม
ไม่ถึง ถ้าเกิดตามคาเฟ่ใช่ไหม
ครับ
ไม่ถึงประมาณ
15
15 คน <laughs> ประมาณ15 คนที่ทักผิดทักถูกนะถูกต้องถูกต้องเช็ครู้ถูก หลังจากนั้นออกก่อนเลย
ครับพ่อ
อยากจะบวช
ออก
ฮะ
เดี๋ยว มันไม่มีที่มาที่ไปอยู่ๆจะบวชเรื่องอะไรอะพ่อ
จริงเหรอพ่อ
ก็บางทีเราไม่ถูกใจในทีมประมาณนั้น
ไอเรื่องอยู่ทำงานกับคนหมู่มากอาจจะมีเรื่องไม่ถูกใจบ้างเรื่องธรรมชาติ
งอนกัน
ลิ้นกับฟันคบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
ใช่ค่ะพ่อ
อ่า
นะก็จนพี่โน้ตบอกว่าใจไม่ถึงว่ามึงอะไรเงี้ยเราเขาไม่รู้ในใจอะเนาะ
อ่ เขาไม่ได้รู้เรื่องในวงมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ออกมาแล้วก็บวช
ที่พ่อบอกพ่อบวช21เหรอ
ถูกต้องจำแม่นว่ะ
อ้าวแต่ถูกแสดงว่าพ่อเล่นคาเฟ่แบบตั้งแต่เด็กเลยนะ
ดีนะเมื่อกี้ไม่พูดจะพูดว่าตอนนั้นอายุ19หรือเปล่า
ก็พ่อบอกว่าพ่อบวช21ไง
ก็คือออกบวชตอน 21
เล่นคาเฟ่อายุ18
พ่อบวชนานแค่ไหน
6 เดือน
ออกจบจาก6 เดือนที่บวชออกมาในระหว่างที่จะสึกไม่สึกบวชอยู่เนี่ยพ่อมีความคิดว่าออกไปกูต้องเล่นตลกอีก
เล่นลิเกออกไปต้องเล่นลิเกแค่นั้น
คิดอย่างนี้เลยไม่คิดเล่นเป็นตลกแล้ว
ไม่เอาเลยเบื่อเลยเบื่อไปเองอ่ะ
แค่3 ปี แสดงว่า3 ปีมันก็ต้องหนักหนาอยู่นะเดี๋ยวความรู้สึกพ่อ
โอ้คืนละ12งาน
แต่ความมันนะคือมันมากเล่นตลกตอนในยุคนั้นแต่มันมีอะไรกินใจกันอยู่ไม่อยากพูดนะแล้วกัน
โอเคก็คือมันเรื่องอดีตผ่านไปแล้ว
ผ่านไป
พ่อหลังจากทีมพี่เต่าปิดตัวลงไป พ่อมาอยู่กับใคร
โอ้โหตอนนั้นกลับมาอยู่ใครวะมาขับแท็กซี่วะ
ไม่ได้ตลกแล้ว
เบื่อเลยบอกอะไรวะอยู่กันแค่นี้มาทะเลาะอะไรกันวะในใจคิดนะ
เรื่องมันหยุ่มหยิมใช่ไหมพ่อ
บ่โธ่ คนนู้นออกคนนี้ออกคนนั้นเข้าตายแล้วไม่สนุกแล้วอย่างงี้
อืม
ก็ไม่สนุกเลิกเลยเลิกเลยเด็ดขาดเลยมาขับแท็กซี่พอขับแท็กซี่เสร็จปั๊บขับไปกะละ100
ครับ
700ล้างรถเสร็จส่งคืนเหลือ200โอ้โหเหนื่อยยิ่งเขับไปแล้วขับไปเที่ยวนู่นเลย ที่ก็อัดก่อนบ่ายคลายเครียดเข้าไปเที่ยวหาเพื่อนฝูงเจอหนุ่ยเว้ย หนุ่ยก็ถามพี่ทำอะไรอยู่แล้วอ๋อขับแท็กซี่แล้วเราเล่นกับเพชรดาราฉายด้วย
ตอนนั้นเหรอ
งานมีที่เล่นตีหนึ่งพระรามเก้า
พ่อนะ
จะอยู่ได้ไหมล่ะก็ต้องขับแท็กซี่เราขับไปเที่ยวในก่อนบ่ายเสร็จหนุ่ยถามพี่อยู่ใครอยู่กับเพชรดาราฉายงานน้อยมีที่นึง แล้วขับแท็กซี่ด้วยโอ้โหเหนื่อยพี่เหนื่อยมาอยู่กับผมไหม
พี่นุ้ยชวนเลย
ชวนเลยแล้วไอ้วันที่เข้าไปในก่อนบ่ายพี่เป็ดจับเล่นตลกด้วยจับเล่นก่อนบ่ายคลายเครียดด้วย
วันนั้นที่เข้าไปเที่ยวนะ
เข้าไปเที่ยวเฉยๆมันขาดตัวมันขาดมันเป็นมุกที่เป็นละครอินเดียมีแม่ค้าขายของพ่อค้าขายของมันน้อยจับแต่งตัวไปเดียวเอานั่งโพกผ้านั่งขายเฮ้ยซื้ออะไรจะนายมาเลยจ้า
แล้ว ก็เล่นเลย
แล้วเป็นตัวโกงไม้โกงหนึ่งก็เป็นตัวโกงเฮ้ยเก็บค่าคุ้มครองโอ้ยนายทำไมใจไม้ไส้ทุเรียนไส้ละกำเข้าหูพี่เป็ด
ครับ ชอบเลย
ก็ไม่รู้มันมีคนดูตอนนั้นคนมันฮา
เออ
คนฮาเสร็จแล้วแต่นี่ไอ้ผ้าที่พวกเป็นแขกอะมันจะปิดหูใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นแขกอะไอ้พวกนี้บอกเฮ้ยเอาบอกเอาค่าคุ้มครองมายังไม่เอาค่าคุ้มครองมาอีกไม่ได้ยินไงไม่ได้ยินทำไมไม่ได้ยินผ้าปิดหูอยู่ คนฮา
แล้วคนชอบ
เข้าตา
เข้าตาดร.ธัญญา พวงวิจิตร
เลิกก่อนบ่ายเสร็จเซ็นรับเงิน 4,000 ไอ้งาม
ตกใจเลย
ตกใจเลยโอ้โหได้กับเพชรราฉายได้600
มันยืนนะจ๊ะนายจ๋า
ขับแท็กซี่200นายจ้านายจ๋านั่นแหละ
อยู่เลย ก็แสดงว่าพ่อก็เป็นหนึ่งในยุคของนอกจากเป็นยุคคาเฟ่แล้วก็ยังเป็นยุคที่ก่อนบ่ายบุกเบิกมาด้วย
โอ้ยเล่นตั้งแต่สังกะสีเธียเตอร์เนี่ย
โอ้โหในยุคแรกเลยนะ
ขนาดเต่าเชิญยิ้มออกมาทำทีมแล้วนะเข้าไปเล่นกับเขาเลย
เขาก็ให้เข้าไป
ให้เขาไปครั้งละ 2,000 ถือว่าเยอะ
โอ้ยวันหนึ่ง2,000ทำอะไรได้เพราะเอาไม่ต้องตอนนั้นเอาตอนนี้เถอะแต่วันที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นพ่อแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยโหคนนี้ เขาเป็นตลกมานานแล้วดูปัจจุบันเขายังเก๋าอยู่เลยคือยุคที่พ่อมาอยู่กับพี่นุ้ย เป็นยุคที่ผมรู้สึกมากคืออันนั้นน่ะผมรู้สึกว่ามันผมว่าพี่เต่าชัดแล้วนะแต่มันอยู่กับพี่นุ้ย
คือมันอยู่
โคตรชัดไปอีก
กับคนเก่งคนดังอะนุ้ยเก่งต้องไวอะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเนี่ยถ้า เลยไปนิดเดียวมุกเดียวหันปุ๊บย้อนกลับมาเล่นอีก
เขาย้อนเลย
ย้อนเลยคือมึงอย่าลืมตรงนี้ต้องจำไว้อะไรเงี้ย
แต่พี่นุ้ยเขาเป๊ะเองนะ
อุ้ยเป๊ะ
และของเขานี่คือเอาเหอะผมเคยพูดมาหลายที่แล้วว่ายุคที่พ่ออยู่ในทีมเป็นทีมพี่นุ้ยยุคนั้นนะ ถ้าไปเล่นงานช่วยเนี่ยถ้าใครรู้ว่าทีมพี่นุ้ยขึ้นเนี่ยถ้าใครถึงก็ขอขึ้นก่อนเลยไม่มีใครกล้าเล่นต่อทีมเขา
ไม่ตัวดังมันเยอะด้วยนะตอนนั้นนะ
ตัวดังอ่ะยุคนั้นที่เป็นคณะพี่นุ้ยพ่อใจแอน
อืม อืม
พี่นุ้ยเชิญยิ้มมีใครครับพ่อ
อืม หน่อย
แล้วก็
เอาถั่วแระด้วยไหม
ยุคถั่วแระด้วยถั่วแระก็อยู่นั่น
นั่นแหละ อ่า
แล้วก็
พงแหน่งออกไปแล้ว
พวกนี้ไม่มีตอนนั้น
ไม่มีเราถึงได้เข้าไป
แล้วก็มีพ่อ
พ่อไปอยู่แต่ยุคที่แบบว่าผมดูแล้วมันแบบพีคแบบว่ายุคอัด
อืม
วิดีโอแล้วแบบฮามาตลอดเลยนะก็คือยุคที่มีพี่จักรบุ๋มอยู่แล้วคือเซตนั้นน่ะผมบอกให้เลยเป็นเซตที่น่ากลัวมากแล้วมุกเขาเนี่ยแต่ละอันนะ
นุ้ยเขาจดเป็นแคตตาล็อกเลยเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วหาใหม่ไปหามานะพี่เป็นตัวนี้อย่างนี้เลยนุ้ยสั่งโอ้โห
ทำกันบ้านอะเนาะ
ก็ต้องหากันนะ
ทุกคนต้องหาของมาเล่น
ก็ไม่รู้ล่ะแล้วโป้งเหน่งกลับมาอีกอ่ะโอ้โหปึกเลย
โหทีนี้เนาะหาทุกตัวกี่ปีกับพี่นุ้ยเชิญยิ้มพ่อ
โอ้หลายปี6-7 ปีเหมือนกัน
อืม
ทำทีมกันมา
6-7 ปีแล้วก็บอกแล้วงานเลี้ยงมันย่อมมีวันเลิกลา
วันหนึ่งมันก็อาจจะ
พี่ทุและมีงานยกทีมให้นุ้ยเลยนุ้ยก็มาเป็นหัวหน้าเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนพี่ทุและอยู่ก็พี่ทุและเป็นหัวหน้า
ครับ
นุ้ยก็ปู
ครับ
ทำพี่ทุและเล่นกับพี่ทุและเล่นแรง ปูเลย เจ็บ
พี่นุ้ยเขาเป็นคนเล่นตลก
ปู
ถึงเลยนะ
ถึง
ตีเขาตีจริงๆนะ
ถ้าไปตีหยอดแยะเราปูพี่ตีเบาไม่หาหรอก
ต้องหวดเลย
โอ้โหเอาเถอะใครโดนเราหมดอะสมองเสื่อมหมดอะสมองเสื่อมหมดอะ
แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ให้พ่อทำทีมเนี่ย
ไม่ทำ จะทำทำไมล่ะมันไม่มีที่เล่น
คือผมว่าถ้าพ่อไปเจอเพชรเม็ดงามสักเม็ดหนึ่งแล้วพ่อรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันปั้นแล้วมันเอาเราได้อยู่สองคนก็ได้ไม่ต้องไป เอาไป6-7 ตัวเหมือนสมัยก่อนพ่อ
ก็มีแป๋งสุภาพบุรุษสุดซอยแหละตอนนี้รับงานรับสองคน
สองคน เพิ่มอีกตัวนะ
ไม่เอา
ตัวผู้หญิง
ไม่เอาไม่เอาจี๊ดก็ไม่เอา
นี่หัวกะทิมุกเลยนะเนี่ย
อ่ะไหนนะ
ยุคใหม่เนี่ยอ่ะ
เอาสักมุกหนึ่งสักมุกหนึ่งไหนทำให้พ่อดูดิสาวงามผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่พระเจ้าปุปะเองก็ไม่รู้ว่าสาวงามผู้นี้เขาเป็นใครเขาเป็นเพชรเหรอ
ไม่ใช่
เป็นทองเป็นหน้าเป็นดิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เราต้องทำด้วย
หรือไม่ใช่
อย่างเงี้ย
ก็พ่อถามหนูเหรอ
ไม่ได้ถามพระ
ก็ถ้าพ่อไม่ได้ถามหนูจะตอบทำไมอ่ะ
เนี่ยจะให้มาอยู่กับทีมพ่อ
ก็พ่อไม่ได้ถามเมื่อกี้หนูถามว่าพ่อถามใครถ้าพ่อถามหนูหนูก็จะตอบว่าไม่ใช่ไงแต่พ่อไม่ได้ถามหนูไง
เขาเรียกว่ามุกภาค
คือทำท่าตามเสียงผ้า
อ่ะถ้าที่นายทำ
บุรุษวันนี้ก็เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแสงตะวันสาดส่องภูมิเมฆเป็นสีทองผ่องไพแม้แต่ลงผีอันหลังกูก็ไม่อาจจะระบุชื่อของเขาได้เขาเป็นเพชรเหรอตอบผิดไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นมีค่า เขาเป็นทองเหรอ
ไม่ใช่
เป็นหน้าเป็นหิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่พระเจ้า
ไม่ใช่ อะไรวะ
ไม่ใช่ตรงไหน มาลงกับตลกหญิง จริงเลยเชียวเลย
วันนี้ต้องบอกว่า
เดี๋ยวที่หนูอยากรู้พ่อชื่อพ่อใจแอนได้ยังไง
เข้าไปคณะนุ้ยตอนนั้นโป้งเหน่งออกไปโถและยังอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
โถและเขาตั้งให้เลยสุประโชคเชิญยิ้มสุประโชคเชิญยิ้ม โอเค พี่ดูแลผมคนไม่ใช่ว่าน
สุปโชค
ชื่อดี
หน่อยก็อยู่ด้วยบุ้งกี่แล้วกัน
ปุ้งกี้
บุกกี่
โลซ่าโลซ่า แต่ละชื่อ
มีคนเล่นปลากระป๋อง
โอ้ไม่เอาไม่เอาไอ้หน่อยก็นั่งพี่ตัวใหญ่ว่ะพี่ชื่อใจแอนนะนุ้ยก็เอาเลยพี่ชื่อใจแอน
ก็เลยเรียกคุณใจแอนมาตลอด
เรียกพ่อใจแอนมา
อย่าคุณดิใจแอนธรรมดา
ใจแอนคุณ
นี่ก็ร้าน
ก็ติดเอางี้ใครแบบดูแล้วคิดถึงพ่ออยากแบบติดต่องานเบอร์โทร 0635466456
ไม่ใช่ 063 546 6156 เบอร์สับเปลือ
5466156 ฮะ
โทรไปหาสัปเหร่อนะเขาจะอยู่ใกล้เขาจะอยู่ตรงนั้น
บริเวณวัด
เอาแล้วไปโทรหาทำไมอ่ะ
เขาจะตะโกนเรียกว่าใจแอน
ผู้จัดการก็เหมือนหนูเป็นผู้จัดการเนี่ย
ไม่พ่ออยู่นี่ไม่เหรอพ่อไม่ได้อยู่แถวสัปเหร่อพ่อไปให้โทรทำไมอ่ะ
อยู่วัด
ไม่กลางวันพ่ออยู่นี่ไง
ไม่ได้อยู่ตลอด
ไปไปมามา
ไปอยู่วัดเลยนอนวัด
นะครับก็ติดต่อผ่านสัปเหร่อชื่ออะไรนะพ่อ
ฮะ
กึ๊บ เบอร์โทรที่บอกไปเมื่อกี้ครับติดต่อผ่านคุณกึ๊บนะครับ ติดต่อผ่านคุณกึ๊บนะครับ ติดต่อผ่านคุณกึ๊บ ได้ไหมเราพูดกึ๊บดิ
ไหนพ่อทำไม
กึ๊บ
นี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้เลย
เมื่อเช้าก้าวทำแล้วจากบ้านวะ มันไม่ถูกเลยอ่ะขอบคุณมากนะพ่อขอบคุณประวัติดีๆขอบคุณประสบการณ์ดีๆมาแชร์กัน
ครับผม ครับไม่เป็นไร ครับผมเนี่ยดีผมชอบรายการเนี้ยทำให้ผู้ชมที่เคยติดตามตลกทางคาเฟ่
ครับ
ได้รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างอยู่ยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยดีมากเลยติดตามอยู่เหมือนกันช่องนายจี๊ด Channel
ครับผมติดต่อนะครับเบอร์นี้ครับเบอร์พ่อแล้วก็
นะ
Facebook ของพ่อใจแอนครับใจแอนเชิญยิ้มนะครับไปติดต่อได้แล้วตอนนี้บอกว่าพ่อทำช่อง
ครับ
YouTube อยู่นะ
ครับ
ทำอยู่กับลูกชายชื่อช่องว่า
ล้วงลับตับตลก
ล้วงลับตับตลกอักขึ้นอยู่ตรงนี้
พิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับก็อยากได้รถก็อย่าลืมเพ้ง101นะครับขายเป็นแต่รถสวยนะครับ
ขอบคุณนะครับสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับอำนวยความสะดวกให้เราถ่ายรายการ
ฮะ
ครับ
ถ่ายอ๋อโอเคเอางี้แบบปิดที่จี๊ดบ้างปิดที่จี๊ด
สามอันสามอันสี่อันไม่ชอบ
ปิดที่จี๊ด
พูดที่ขอบคุณสถานที่
เทปพ่อเนี่ยขอปิดที่จี๊ด
ปิดที่หนู
มองกล้อง
ขอบคุณสถานที่เพ้ง101ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพ่อใจแอนด้วยค่ะ
ครับ
ฝากติดตามทุกเราทุกคนนะคะทุกเราทุกคนนะคะ
อะไรทุเราอะไร อะไรทุเราอะไร
พ่อกดดันหนูอ่ะ
ครับตามนี้แหละครับ
ครับผมติดตามพวกเราทุกคนได้นะครับช่องนายจี๊ด Channel แล้วก็เพจนะครับนายจี๊ด The Family
ครับ
ค่ะ
อยากดูตลกคนไหนอยากทราบประวัติตลกคนไหนพิมพ์มาคนไหนไปหาได้เราจะไปหาแต่ท่านไหนที่เราไปหาไม่ได้แสดงว่าทางเขาไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ขอบคุณพ่อใจแอนครับ
ครับไม่เป็นไรคร
ค่ะ ขอบคุณค่
ับ
ฝาก
ะ
รวยๆ
กดติดตามครับ
เพลงดังปังรวยจ้ะ
ขอบ
ติดตามช่องพ่อด้วยครับตาม
ครับขอให้มีความสุขกัน
ครับผม โชคดีครับ